ทีนี้ต่อไปดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อน ในกำเนิดก่อนเป็นผู้กล่าววาจาประกอบด้วยประโยชน์ ประกอบด้วยธรรมะแนะนำประชาชนเป็นอันมาก เป็นผู้นำประโยชน์ และนำความสุขมาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย และเป็นผู้บูชาธรรมะเป็นปกติอันพระโพธิสัตว์นั้นวาจาของท่านในภพก่อนนั้นเป็นวาจาที่ประกอบด้วยอัฏฐะอัฏฐานั้นเป็นชื่อของ ผล ธรรมะเป็นชื่อของเหตุเพราะฉะนั้นความรู้ในอัฏฐะก็คือความรู้ในผล คำว่าอัฏฐานั้น วันก่อนนี้อุตส่าห์บอก5ตอบได้4เอาใหม่นะ อัฏฐะมี5 1อัฏฐะก็คือปัจจยุบัน ทุกชนิดเป็นอัฏฐะ ปัจจยุบัน โอ้โหฟังยากเหลือเกินนะเอาใหม่นะสิ่งที่เกิดจากเหตุทุกชนิด ก็คือผลนั่นแหละหนึ่งนะ สิ่งที่เกิดจาก เหตุก็คือผลนั่นแหละสองนิพพาน สามเนื้อความแห่งภาสิทธิ์อัฏฐะแห่งภาสิทธิ์ วิบาก จิตและกิริยาวิบากกิริยาห้าอย่างนี้เป็นอัฏฐะ ธรรมะก็มีห้าอย่าง หนึ่ง ปัจจัยทุกชนิด ตัวปัจจัยนี้เป็น ธรรมะ แล้วต่อไปอีก อริยมรรค อริยมรรคก็เป็น ธรรมะ กุศล อกุศลก็เป็น ธรรมะสุดท้ายนะภาสิทธิ์ คือคำพูดนี้เป็นภาสิทธิ์ เป็นธรรมะ เข้าใจเนื้อความเลยความรู้ในเนื้อความเป็น อัฏฐะ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้เป็นผู้ที่สอน กล่าววาจาที่ประกอบไปด้วยอัฏฐะธรรมะแนะนำประชาชนให้มากแนะนำในประโยชน์สุขแนะนำในประโยชน์สามแนะนำประโยชน์ในภพนี้แนะนำประโยชน์ในภพหน้าและแนะนำในประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน และพระองค์ก็แสวงหาความสุขมาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แสวงหาความสุขให้ พระองค์นี้แสวงหาความสุขให้แก่สัตว์นี่แสวงหาอย่างไร สัตว์ทั้งหลายเขาควรจะได้รับวัตถุจากพระองค์พระองค์ก็จะให้วัตถุสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์นะ ถ้าสัตว์ทั้งหลายสมควรที่พระองค์จะให้ความเมตตาพระองค์ก็ให้เมตตา ก็คือบำเพ็ญบารมีสิบในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ปัจจัยที่ทำให้พระองค์บำเพ็ญบารมีทั้งหมดก็คือเพราะอาศัยเมตตา อาศัยเมตตานี้ทำให้พระองค์เนี่ยมีความหวังดีปรารถนาดีต่อสัตว์ควรให้ทาน ก็ให้ทานเสร็จแล้วพระองค์ก็รักษาศีลเพื่อที่จะอนุเคราะห์สัตว์เนกขัมมะก็คือสลัดออกเพื่อที่จะ ให้ประโยชน์สุขแก่สัตว์ได้มากขึ้น และพระองค์ก็เป็นผู้มีปัญญารอบรู้ในการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระองค์นั้นเป็นผู้ที่แสวงหาประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมาตั้งแต่ชาติก่อนๆแล้วไม่ใช่ว่าตอนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียว และพระองค์นั้นเป็นผู้บูชาธรรมะเป็นปกติเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เคารพในธรรมมากที่สุดเลย ก็บอกว่า มีครั้งหนึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังแสดงธรรมอยู่พระองค์เนี่ยเสด็จมาพอดีเลย พระองค์เนี่ยยืนฟัง เนี่ยเกือบสว่างอ่ะ ทีนี้บอกพระองค์มาตั้งแต่เมื่อไหร่พระเจ้าค่ะบอกมาตั้งแต่เริ่มแสดงนั่นแหละก็ยืนอยู่นั่นแหละบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติทำสิ่งที่ทำได้ยาก พระองค์กล่าวบอกถ้าแสดงได้เป็นกัปพระองค์ก็จะยืนฟังได้เป็นกัปเหมือนกัน อันพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เคารพธรรมที่สุดวันก่อนกล่าวถึงสีหสูตรใช่ไหม สีหะเนี่ยถ้าจะจับโดยที่สุดแม้กระทั่ง แมว หรือกระต่ายนี่ก็จะจับอย่างแม่นยำไม่ผิดพลาดฉันใด พระผู้มีพระภาคนั้นถ้าจะทรงแสดงธรรม แม้แต่แสดงกับขอทานหรือกับนายพราน พระองค์ก็จะแสดงด้วยความเคารพอันพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เคารพธรรมบูชาธรรมไม่ใช่เฉพาะชาติเดียวเท่านั้น มีอยู่สูตรหนึ่ง ในพระวินัยมีอยู่ข้อหนึ่งบอกพึงทำศึกษาว่าเราจักแสดงธรรมแก่คนผู้ไม่เป็นไข้อยู่บนที่สูงกว่ามีวินัยอยู่ข้อหนึ่งในเสขีวัตธรรมเทศนาปฏิสังยุตมีอยู่ข้อหนึ่ง ถ้าคนแสดงเนี่ยต้องเสมอกันกับคนฟังหรือสูงกว่าคนฟังเนี่ยได้ แต่ถ้าต่ำกว่าเนี่ย ไม่ได้พระองค์บัญญัติวินัยห้ามคือเรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีพระเนี่ยแสดงธรรมแบบนี้พระองค์ก็เล่าว่าเรื่องในอดีตนั้น ว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เคารพธรรมแม้แต่ในสมัยอดีต ทีนี้ในอดีตนั้นมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง มีพระราชามีปุโรหิตทีนี้พระราชานั้น ก็ปุโรหิตหมายถึงอาจารย์ที่สอนอรรถสอนธรรมพระราชา ทีนี้พอไปสอนอรรถสอนธรรมพระราชาก็ชวนกันไปสอนที่ใต้ต้นมะม่วง ในครั้งนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เป็นคนยากจนนะในเมืองนั้นนั่นแหละ ทีนี้ภรรยาเนี่ยแพ้ท้อง ก็บอกว่าจะกินมะม่วง ทีนี้มะม่วงมันไม่มีที่ไหนมีเฉพาะในสวนพระราชาอย่างเดียวอ่ะก็ไปขโมยอ่ะ ทีนี้ก็ขึ้นไปจะลักมะม่วงบนต้นนั่นแหละ ทีนี้พระราชาก็มานั่งอยู่ใต้โคนต้นมะม่วงนั่นแหละ อาจารย์ที่สอนธรรมเนี่ยนั่งต่ำกว่าพระราชาพระราชานั่งสูงกว่า ปุโรหิตก็สอนไป พระโพธิสัตว์นี้ทนไม่ได้เอ๊ะสองคนนี้ไม่เคารพธรรมเลยไหม เป็นโจรลักมะม่วงอ่ะลงมาจากต้นไม้มากล่าวว่าท่านเนี่ยไม่เคารพธรรมกัน นะก็บอกว่าขณะในชาตินั้นพระองค์ยังเคารพธรรมแล้วพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่เคารพธรรมได้อย่างไรนั่นแหละแล้วพระองค์ก็อาศัยเรื่องนี้ยกเป็นตัวอย่างแล้วพระองค์ก็บัญญัติพระวินัยว่าพระองค์ก็เป็นผู้ที่เคารพธรรมพระองค์ก็กล่าวด้วยนะว่าไอ้ลักมะม่วงก็ไม่เคารพธรรมอีกเหมือนกันนั่นแหละ มี ในคัมภีร์นะใน เสขียวัตรของพระ ก็พระองค์ก็เลยบัญญัติพระวินัยว่าพึงทำศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ที่อยู่สูงกว่า เพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่บูชาธรรมพระตถาคตนี้ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์จุติจากโลกสวรรค์นั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ย่อมได้มหาปุริสลักษณะสองประการ คือมีพระบาทดุจสังคว่ำ และก็มีพระโลมา โลมาก็คือเกศาผมโลมาขนทั้งหลาย โลมานี่มีปลายช้อยขึ้นข้างบนทุกๆเส้นเลยปลายเนี่ยช้อยขึ้นบนหมด ของเรามีแต่ลงหมดเลย พระมหาบุรุษนี้สมบูรณ์ด้วยลักษณะทั้งสองประการนี้ ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถามว่าเมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้รับอะไรขึ้น ผลพิเศษก็คือ เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นประมุขสูงสุดดีกว่าหมู่ชนผู้บริโภคกาม ในบรรดาคนที่เสวยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเลิศที่สุดกว่าบรรดาผู้ที่ได้เสวยถ้าอาหารมีอร่อยท่านจะได้รับอาหารที่อร่อยที่สุด อะไรที่มันดีๆท่านจะได้ดีที่สุด เพราะท่านเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในผู้บริโภคกามนี่นะถ้าไม่ออกบวช ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้รับผลข้อนี้อีกคือเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้สูงสุด ดีกว่าสรรพสัตว์ ไม่ว่าทุกเรื่องเลยนะพระองค์เนี่ยจะดีกว่าสัตว์ทุกเรื่องเลย แม้แต่เรื่องธรรมดาคือรูปร่างกายรูปร่างกายนี้ ก็บอกว่าพระองค์นะถ้ามีบริษัทคือมนุษย์มานั่งพระองค์ก็เด่นกว่าในหมู่มนุษย์ มีหมู่เทพมานั่งด้วยพระองค์ก็เด่นกว่าในหมู่เทพ มีมหาพรหมมานั่งด้วยพระองค์ก็เด่นกว่ามหาพรหมนี้คือรูปร่างกาย ทีนี้ในด้านของคุณธรรม พระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงที่สุดใน บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าคุณธรรมนั้นคือ ศีล เราได้ยินนะอนุตตโรอนุตตโรหรืออนุตตระนั้นแปลว่า ไม่มีใครยิ่งกว่าอนุตตระเนี่ยไม่มีอย่างอื่นยิ่งกว่าแล้วก็คือดีที่สุดว่างั้นเถอะ ไม่ว่าคุณธรรมอันนั้นคือศีลในบรรดาศีลเนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นเลิศที่สุด เพราะว่าศีลเนี่ยจะเกิดด้วยหิริโอตตัปปะพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะเป็นผู้ที่ละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปอกุศลมากที่สุดอันพระองค์เนี่ยมีศีลมากที่สุด สอง สมาธิ สมาธิเนี่ยพระองค์เนี่ย สมาบัติพระองค์เข้าวันวันหนึ่งเป็นแสนโกฏ เข้าสมาบัติเนี่ย 2,400,000 โกฏ เข้าสมาบัติโอ้มากมายมหาศาลนะแต่เฉพาะมหากรุณาสมาบัตินี่ก็ไม่รู้กี่ในต่อกี่ใน อันพระองค์เนี่ยเข้าสมาบัติในเรื่องของฌานสมาบัติเนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นเลิศที่สุด อันพระองค์จึงสามารถที่จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ได้ และในด้านของปัญญาเนี่ย ปัญญาพระพุทธเจ้านี่มากที่สุด ปัญญามากไม่มากก็เราไปอ่านคัมภีร์ดูนะอ่านจนอ่านไม่เข้าใจเลย อ่านจนเราท่านมีปัญญามากจนเราอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แล้ววิมุตติของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เช่นอย่างอรหัตตมรรคอรหัตตผลของพระสาวกทั่วไปบางองค์ก็เป็นแค่เป็นพระ สุขาวิปัสสก บางองค์เนี่ยสูงขึ้นไปกว่านั้นเป็นเตวิชาได้วิชาสาม บางองค์ได้อภิญญาหกบางองค์ได้ปฏิสัมภิทาสี่ บางองค์นี้ก็ได้ สาวกบารมีญาณบางองค์ได้ปัจเจกพระพุทธเจ้าแต่วิมุตติของพระองค์เนี่ยจะทำให้พระองค์เนี่ยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เหมือนกับ ผู้ที่ได้รับอภิเษกเป็นพระราชา จะได้ปกครองแผ่นดินพร้อมทั้งการอภิเษกนะสมบัติทุกชนิดจะเกิดขึ้นแก่พระเจ้าแผ่นดิน ฉันใดพระพุทธเจ้าพออรหัตมรรคดับปุ๊บอรหัตผลเกิดขึ้นปุ๊บคุณพิเศษ ทั้งหมดที่ควรมีนะบอกว่าในด้านของวิมุตติเนี่ย ทำให้พระองค์ได้รับหมดเลย ปฏิสัมภิทาสีวิโมกข์คุณธรรมเยอะแยะ ท่านอธิบายตั้งแต่พวก ศรัทธาหิริโอตตัปปะ สติสัมปชัญญะนะสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยคุณธรรมเหล่านี้มาบริบูรณ์ในพระพุทธเจ้าหมดเลยแม้กระทั่งพุทธธรรมทั้ง14อย่างก็เกิดขึ้นแก่พระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้จึงเป็นผู้ที่สูงสุดดีกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเคยได้ยินนะบรรดา ธรรมะทั้งหลาย วิราคะประเสริฐที่สุด วิราคะเป็นชื่อของ พระนิพพาน ธรรมะทุกชนิดนะนิพพานประเสริฐที่สุด บรรดาสังคตธรรมทั้งหลาย อริยมรรคประเสริฐที่สุด บรรดา สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสองเท้าสี่เท้าหรือเท้ามาก เยอะแยะเหมือนกิ้งกืออย่างเงี้ยก็ตามหรือว่าอรูปภพก็ตามพระพุทธเจ้าประเสริฐที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้ไว้แล้วพระโบราณอาจารย์ได้กล่าวคาถาประพันธ์นี้ในลักษณะเหล่านั้นว่า พระมหาบุรุษพิจารณาก่อนจึงกล่าวถ้อยคำอันประกอบด้วยอรรถะ ประกอบด้วยธรรมะ แสดงกับประชาชนเป็นอันมาก เป็นผู้นำประโยชน์และความสุขมาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ตระหนี่ได้เสียสละบูชาธรรมะแล้ว พระองค์ย่อมไปสู่สุคติบันเทิงอยู่ในสุคตินั้น เพราะกรรมอันพระองค์ประพฤติดีแล้ว มาสู่โลกนี้ย่อมได้พระลักษณะสองประการ เพื่อความเป็นผู้มีความสุขอันอุดม พระมหาบุรุษนั้นมีพระโลมามีปลายช้อยขึ้นข้างบน และมีพระบาทตั้งอยู่เป็นอันดี พระมังสะและพระโลหิตปิดบังอันหนังหุ้มห่อแล้วและมีพระเพลาเบื้องบนงาม พระมหาบุรุษนั้น หากครองเรือน จะถึงความเป็นผู้เลิศกว่าพวกที่บริโภคกาม ไม่มีใครยิ่งกว่า พระองค์นี้ครอบงำชมพูทวีปเสียสิ้น หากพระองค์ทรงออกผนวดก็จะ ทรงพระวิริยะอย่างประเสริฐพระพุทธเจ้านี้จะเป็นผู้กล้าอย่างที่สุด ถึงความเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งปวง ไม่มีใครยิ่งกว่าพระองค์ได้
วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละ